แต่งหน้าง่ายๆไปทำงาน สิ่งสำคัญคือกันแดดกันฝ้าของดารานะคะ ใช้กับคนเป็นสิวได้ ต่อไปรองพื้นใหม่ของ Maybelline ฝาม่วง ใช้เบอร์ 128 ให้สว่างกว่าผิวหน้านะคะ ตัวนี้เบลอรูขุมขนหน้าเงา หน้าไม่เหนียวหน้าไม่มัน บางเบามาก หน้าไม่เป็นคราบ อยู่ได้ทั้งวันลองมาดูสิ แต่แค่ตอนนี้ก็ดูว่ามันเลิศแล้วนะ คือหน้าเนียนหน้าฉ่ำวาวมาก ใช้บลัชของ 4U2 Creamy เบอร์ 07 ทาแถวโหนกแก้มให้มันเงาๆ ให้มันเล่นแสงและมันทาใต้ตาได้ด้วยนะคะ ครบจบในหนึ่งเดียวจริงๆ ใช้งานง่ายมาก แล้วก็ลองใช้ที่ปัดตาของเมอริสกาซื้อในเซเว่น สีเข้มสุดก็ทาหางตา ให้มันเข้มๆนะคะ แล้วก็ใช้สีสว่างๆนะคะ ตรงหัวตาให้มันดูวิ้งวิ้งให้ตาดูโตวิ้งวิ้งแล้วก็เติมดูหน่อยให้เท่ากัน ปัดคิ้วของเมอริสกาเป็นมัสคาร่า คิ้วก็จะได้ตั้งแล้วก็เข้าทรงทั้งวัน lip tint ของ 4U2 เบอร์ 3 ลิป 3CE เสร็จแล้วค่ะ แต่งหน้าเบาๆ ใช้สเปรย์ซูเปอร์ล็อกดาราอยู่ได้ทั้งวันจ้ะ จบผ่านไปหลายชั่วโมงหน้าเงาสุดๆ นี่ไม่ได้ทาแป้งนะคะ อันนี้คือช่วงเย็นหน้ายิ่งเงาเลยค่ะทุกคน